อ่าสวัสดีครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็มาที่ร้านบูรพาพันไม้นะฮะของร้านพี่แดงนะฮะก็ อ่าพี่แดงบอกจะมีทุเรียนพันธุ์ไหนไม่รู้ให้ผมมารีวิวนะเดี๋ยวจะ มารับทุเรียนดู
มาจากการมาแล้วเหรอมด
กลับมาได้เมื่อวานพี่ มาเที่ยวอีก <laughs> เนี่ย
มันสุกพอดีเลยเนี่ยนะฮะ
อ่าอ๋อสุกพอดีเลยใช่ไหมอ่าโอเคอันนี้ฮะ อ่านี่ฮะเป็นพันธุ์สาวชม นี่ฮะสาวชม
ที่แล้วลูกใหญ่ เนี่ยมันลูกเล็ก
อ๋อปีนี้ลูกเล็กธรรมดาลูกใหญ่กว่านี้เหรอ
เออแต่ปีที่แล้วลูกมันจะใหญ่สองโลสามโล
อ๋อ นี่ อันนี้พี่แกะกินไปแล้ว
เอาไปชิมที่บ้านนี่
<laughs> อ่าผมได้ไปแล้วเดี๋ยวจะเอาไปรีวิวฮะอันนี้ก็มาทำเพื่อมาดูต้นพันธุ์แล้วไหนๆก็มาแล้วก็นี่ฮะเป็นหมอนทอง อันนี้เป็นหมอนเสียบขา อ่าหมอนหมอนเสริมรากอันนี้ก็เป็นตัวมูซังคิงนะฮะมูซังคิงของพี่แดงมีฮะตัวนี้ครับ ก็ไซส์กำลังปลูกอย่างที่ผมบอกเนี่ยฮะนี่ฮะมีหลายไซส์ต้องมาเลือกเองฮะโอ้ ก็ต้นใช้ได้นี่ฮะ อ่า ต้นกำลังปลูกของพี่แดงนี่ก็จะไม่ได้เร่งตัวฮอร์โมนเท่าไหร่ก็คือเอาไปเอาไปลงเนี่ยไออ่อยปุ๋ยอย่างที่ผมอ่อยฮะแล้วก็ มันจะปลูกปลูกเติบโตได้ดีส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาฮะ เนี่ยทุกสายพันธุ์เลยฮะพี่แดงจะดูแลดูแลแบบ อ่าคล้ายๆว่าธรรมชาติฮะพอเวลาเราเอาไปปลูกแล้วมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเหมือน อ่า บางบางคือยังไงคือถ้าอ่าเราอัดฮอร์โมนเร่งฮอร์โมนในในแปลงเพาะพันธุ์เยอะเนี่ย ใบมันจะเขียวเนาะเขียวใบใหญ่แล้วพอมาลงปลูกแล้วมันจะมีปัญหาแต่ของพี่แดงสังเกต ของพี่แดงเขาจะใบออกไม่ไม่เขียวปีใบเขาจะเรื่อยๆพอเวลาลงปลูกมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะอยู่ในสแลมแล้วด้วยเขาก็ปรับสภาพได้ถึงก็ลงปลูกได้เลยตรงเนี้ยฮะ อ่าเนี่ยถือว่าโอเคเลยฮะถ้าเอาไปเลี้ยงแบบที่ผมเลี้ยงฮะคืออ่อยปุ๋ยเนี่ยมันจะทำให้เขายังไงแข็งแรงแล้วก็ปลูกได้ไม่ค่อยมีปัญหาส่วนในในแต่ละสายพันธุ์นี่ฮะอ่า ถ้ามาร้านพี่แดงนี่พี่แดงอยู่ช่วงช่วงบ่าย ส่วนใหญ่พี่แดงอยู่ร้านช่วงไหนช่วงบ่ายใช่ไหม
ช่วงบ่ายค่ะ
อ่าช่วงบ่ายนะถ้าถ้าจะมาเจอพี่แดงก็อยู่ช่วงบ่ายบ่าย อ่า โหนี่พันธุ์อะไรนะเนี่ย
อันนั้นก้านยาวมันหล่น
โอ้ พันยาวเนี่ยพี่แดงก็รับซื้อตัวเม็ดเม็ดทุเรียนด้วยแต่เน้นเป็น
เป็นเม็ดชะนีเป็นแล้วก็โบราณ
อ๋อเป็นเม็ดชะนีครับเม็ดโบราณอ่าฮะประมาณนี้
ค่ะเพราะว่าเม็ดหมอนเราไม่เอานี่ไงตัวนี้มันจะเป็น
เม็ดหมอนเราไม่เอาอ่าส่วนใหญ่เป็นเม็ดพื้นบ้านแถวนี้ก็ปลูกก็จะปลูกได้เลยไม่ค่อยมีปัญหา
นี่ตัวนี้จะเป็นพื้นบ้านเม็ดมันจะเล็กๆแหลมๆเนี้ยพื้นบ้านอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้เม็ดพื้นบ้าน
เนี่ยอันนี้เป็นพื้นบ้านแหลมๆค่ะ
คือต้นมันจะแข็งแรงใช่ไหมต้นพันธุ์มันจะแข็งแรงนะฮะ
ค่ะโอ้
อ่า
อะไรมองรถจะไม่ได้รู้ว่ารถใคร
อ๋อ
ดูอะไรคะวันนี้ ดูหนูด้วย ดูเลยค่ะ โอเค ตามสบาย
อ๋อเนี่ย
อัธยาศัย
นะฮะลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะฮะถือว่าโอ้สุดยอดเลยฮะของพี่แดงนี่เป็นร้านเอ่อแหล่งพันธุ์ทุเรียนพื้นเมืองทุเรียนโบราณเยอะมาก เป็นร้อยสายพันธุ์นะพี่
ร้อยกว่า
ร้อยฝ่าสายพันธุ์นะฮะที่นี่ฮะเป็นเป็นแหล่งใหญ่ของเมืองจันทร์เลยฮะเพราะว่าที่อื่นก็ส่วนใหญ่ก็มาเอาที่นี่เหมือนกันใช่ไหม ว่า อ๋อฮะ นี่ฮะประมาณนี้เลยนี่ครับ อ่าเยอะมากเลยฮะดูฮะ ใช้ได้เลย
น้องกินหมดเลยเหรอ
อ่ะ <laughs> อ่านี่ฮะ หลายสายพันธุ์มากนะครับ เยอะมากนะครับนี่ฮะ อ่าพอประมาณนี้แล้วกันฮะยังไงก็สนใจพันธุ์ก็ติดต่อทางผมได้แล้วก็เดี๋ยวผมให้อ่าไลน์ไอดีของพี่แดงไปนะฮะตรงนี้ครับสวัสดีครับ